สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้นะคะก็ฝนตกหนักฝนตกแรงมากเลยนะคะ ที่โคกหนองนานาลุงพลนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ในร้านเสียเส้นนะคะ ในร้านของพี่ชิดนะคะ ก็มาขายของนะคะ ขายมาม่าให้พี่ชิดนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ฝนตกแทบทุกวัน วันนี้ก็ตกแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนก็จะทำอะไรลำบากหน่อยนะคะ แล้วก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ ก็เอาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ที่รักทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากว่าน้องปุ๊ก็ได้ถ่ายคลิปให้แม่ฮันนี่นะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปตัวเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะฝนตกนี่ก็หน้าร้านวันนี้ก็ ลุงพลนะคะมาทำตรงนี้นะคะให้นะคะ มาทำตรงเป็นเขาเรียกว่าไอ หลังคาเป็นอะไรเขาเรียกยังไงอะเรียกไม่ถูก ก็คือต่อหลังคาไปจากด้านข้างในเนี่ยค่ะก็ต่อออกไปเพราะว่า ตอนเดิมอันเดิมมันก็คือจะเป็น เนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกว่าไอ้ผ้ากันฝนกันสาดเนี่ยนะคะ ก็จะต้องถอดออกนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกแรงนะคะ แล้วก็น้ำก็สาดนะคะ แล้วก็ลุงก็ได้มาทำตรงนี้ให้นะคะ แต่ก็ยัง ทำไม่เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยติดตามดูต่อไปนะคะ ว่าลุงจะ กับ พี่ชิดนะคะ จะทำอะไรกับร้านอีกนะคะ เราก็ดูแลนะคะ ดูแลแล้วก็ช่วยเก็บของช่วยรักษาของให้นะคะ ก็จะเป็นลังนี่นะคะ เป็นลังกระดาษนะคะ แต่ว่าถ้าโดนฝนบ่อยๆ มันก็ไม่ค่อยทนนะคะ เราก็ต้องเก็บเข้ามานะคะ แล้วก็ประตูตรงนี้ก็ยังไม่มิดชิดนะคะ ยังไม่แน่นหนานะคะ เดี๋ยวพี่ชิดก็จะ ทำอีกนะคะ แม่ฮันนี่ก็นอนเฝ้านะคะ นอนเฝ้าร้านให้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ นี่ก็เป็นเหล็กนะคะ เหล็กที่ลุงได้เอามาต่อเติมที่ร้านนะคะ หน้าฝนนะคะ มันก็จะเป็นเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณข้างหน้านะคะ คุณลุงก็ทำงานอยู่ตรงโน้นนะคะ เมื่อสักครู่ก็ย้ายเต็นท์นะคะ ย้ายเต็นท์มาอยู่ตรงที่วางแท่นวางบายศรีนะคะ แท่นวางบายศรี คุณลุงก็จะทำต่อเติมให้เสร็จนะคะ คุณลุงก็จะย้ายเต็นท์มาเพื่อกันฝนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ช่วงนี้ช่างปั้นก็ไม่อยู่นะคะ เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ ถึงอยู่ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็มีธุระไป ก็ได้ไปทำธุระนะคะ นี่เลย เป็นแบบทางน้ำไหลเลยนะคะทุกคน โน่นนะคะ ทางน้ำไหลไปหน้าร้านลุงจิมมี่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ก็ช่วยดันๆ ด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณค่ะ